นะคะ
ไปต้องต้องประคองต้องประคองไปดีๆ
เออเริ่มมี
ผมหล่อพี่แซม เนี่ยหลายคนแบบว่าทรมานกับผม แต่ผมบอกให้นะผลลัพธ์มันดี
อุ้ยแต่ว่า
ง่วงอยู่นะ ง่วงอยู่นะ
เริ่มแล้วเหรอ
เอ้ยเข้ามาบอกอาการจริงๆดิ
เริ่ม
คือ
มันเป็นยังไง
มันมันมันมีอาการหาวนอนไปหนึ่ง
แบบมันตัวแรกหรือตัวสองวะแต่ว่าพี่อ่ะพี่อ่ะจากพี่พี่รู้สึกว่าหกเจ็ดแก้วเนี่ย
ไม่รู้ คือหนูไวไวอะไรที่แบบถ้ามันง่วงร่างกายหนูไวมากเลย
ไม่แล้วตาของขิงอะดูออกเลยมันแบบมันเยิ้ม
คือ
ใช่ปะ
แล้วอะตา
เฮ้ย ผมเป็นคนไวเรื่องนี้อยู่แล้ว
หวานเจี๊ยบเกินอ่ะ ตาหวานเจี๊ยบเกินอ่ะ
เฮ้ย
จริงๆนะเนี่ย
ทุกคนกดไปเถอะ
เออ
จริงมัน
เอฟซีเนี่ยกด
มันเป็นอะไรที่อ๋ออ๋อจริงเห
แต่หนูยัง
กดซื้อไป
รอ
ยังดีอยู่แต่สมองโล่ง
มีคนบอกว่าตา
เออ
สมองโล่ง
ออกจริงปะ
พี่ฝากไว้ให้เทสอีกหนึ่งลัง
จริง
ขอบคุณค่ะ
ว่าง่วงจากอันไหน
ได้พี่ขอบคุณมากเลยครับผม
อุ้ยขอบคุณค่ะนี่รวงข้าวชาเขียวด้วย
เออ หลับมันหลับจริงๆใช่ไหมพี่ผมว่าผมรู้สึกทำงานไม่ได้แล้วผมรู้สึกว่าแบบ แม่งเอ้ยรู้สึกขี้เกียจทำงานแล้ว
ถ้า
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ถ้าง่วงจะขำง่ายถ้าง่วงจะขำง่าย
มันแบบ
จริง
มันไม่ได้ผสมมันนั้น
ไม่แต่ตาของขิงเฟอร์มากนะตอนเนี้ย
มันไม่มีอันนั้นผสม
ไม่ ไม่แค่หนูอะถ้าง่วงคือมันจะหลับไงแล้วแบบถ้าเกิดใครชวนคุยก็จะแบบขำกบเกลื่อนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วเพื่อนๆคอมเมนต์ว่าคุณขิงตาปรือจริง
กบเกลื่อน จริง
งี้อยากให้พี่แซมลองกินเลยนะ
หวานเยิ้มไงหวานเจี๊ยบเกิน
งี้อยากให้พี่แซมลองกินเลยนะ เออ
อร่อยอร่อยทานง่ายด้วยแล้วก็อารมณ์ดีด้วย
เฮ้ยมันง่วงจริงเว้ยดูตามันดิ
อร่อยอารมณ์ดีด้วย
เฮ้ย
จริง
จริง
นี่เลิกขายของดีกว่า
ไปปิดไลฟ์เถอะ
ไม่ต้องทำแล้ว
จริงๆนี่
ปิด
งาน
ไปนึงดูมอ
ไลฟ์ปิดไลฟ์เถอะ
เลิกทำแล้ว
ไซค์ก่อน อ่ะใครใครอยากได้มอไซค์ดีกว่า
หนูอยากได้หนูชอบอันนี้
นี่ เท่ป่ะเท่ป่ะ
ตอนแพนด้าเท่มากเลยอ่ะ
นี่ คันแพนด้าก็เท่นี่นี่อันนี้คือขี่ได้จริงนะอันนี้คือคือจ้าบเลย
ใครอยากได้ก็
เนี่ย
search ใน TikTok
หนูจะเดินออกไปทำอะไรหนูยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย
เออเฮ้ยอันอันเพื่อนๆอันนี้
ดีจริงดีจริงของเขาดี
ไม่แพงหกเจ็ดหมื่นแต่ผมจะบอกว่าคุณภาพเนี่ยคือแบบผมลองขี่ test มาแล้วแรงด้วยโอ้ปิดแบบคือมันซิ่งได้อะผมซิ่งหมุนติ้วๆแล้วคันนี้
เออ
ขนาดมันกระทัดรัดแล้วมันขับง่ายใช่ไหมคะ
สวย ใครใครอยากเอาไปแต่งแบบนี้ก็ได้เขาไม่ได้มีชุดแต่งให้คุณนะแต่ว่าคุณไปหาแต่งอย่างนี้ได้หาร้านที่เขารับทำอาจจะแต่งสวยกว่านี้ก็ได้แต่นี่ของผมเองนี่รถผมเองนะครับผมเท่ครับ
จริง เฟียวนะ
ข้างหลัง
ดูดิ ดูดิ
เฟียวผสมน่ารักอ่ะ
สวยว่ะ ชื่ออะไรนะมอเตอร์ไซค์ชื่อนี่เลยมินิแพนด้าหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีระบบหัวฉีดขี่ง่ายขี่ดีไปซื้อเลยเออ
ถูก ซื้อเลย
แพงไหมก็ไม่แพงนะถ้าแบบเป็นรุ่นที่แบบอย่างเงี้ยแล้วมันดีอ่ะมันดีใครชอบทรงนี้ถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะชอบทรงเป็นไอตัวตัวลิงอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ดีดีคุณภาพดีซูมยังไงพี่แซมลองซูมดูคุณภาพไปดู
แต่ของจริงมันสวยมาก
โอ้ร้อยห้าสิบซีซีบางรุ่นก็เกือบแสนเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้ขี่ดีตัวนี้ขี่ดี
หมด
แต่หนูว่ามัน
เออ
สตาร์ทไฟฟ้าระบบเกียร์ห้า
สวย
speed
แต่ไม่มีของให้
เออ
โช้คหน้า up down side upside down
เฮ้ย นี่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 รู้แล้ว
upside down
โช้คหน้า upside down ระบบเบรก
upside down
เอ บี เอส
นี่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 
ถูกต้อง
พี่ร้องเพลงแบบจากหลังจากที่รีวิวสองอันไปแล้ว รู้ดี ว่าฉันไม่ควรที่
ดูช้าๆนะ
ให้มันช้าๆแปลก
จะรักเธอ
ดูเครื่อง delay อะ
อีกต่อไป
เร่งเครื่องได้บ้าง
เข้าใจ ความรักของเรามันได้จบลง และฉันคงไม่อาจ จะฉุด จะรั้งและดึงเธอไว้ยังไงก็คงไม่อยู่ แต่สิ่งสุดท้ายที่อยากให้รู้สิ่งเดียวที่ฉันต้องการ ใจ สู้หรือเปล่า
ไหวไหม
ยัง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 
บอกมา
ยังยังแม่มันช้านิดนึงเครื่อง
เค้นอยู่เค้นอยู่ เออกำลังเค้น
ชีกำลังเร่ง
นิ้วมันพันกันวะ เอฟ ซี ผมมีอะไรจะบอก คืนนี้ นอนหลับฝันดีนะ จุ๊บจุ๊บขอเพลงหนึ่งขอเพลงนึงเต้นหน่อยกูจะจุ๊บ
เหมือนดังกับห้ามไม่ให้เด็กนอนเหมือนกับปวดท้องไม่เข้าห้องน้ำ
เฮ้ยมามาเต้นได้ดิเฮ้ย กูกิงแล้ว
แล้วเพลง
มันฝืนธรรมชาติรู้ไหม
ไม่
ฉันผิดเองที่รู้ดีมากไป ที่ลองการห้ามใจ
อันนี้
ฉันรู้ดีที่ทำให้เธอคลั่งไคล้
ไม่มันต้องเต้นแบบนั้นอะที่เราเต้นกันอะ
จะทำยังไงก็ไม่รู้ ฉันผิดเองทำเธอรักมากมายจนต้องมาเจอ
ขอแบบพร้อมๆกันได้ไหมคะ
กับเธอ
ไม่นัดกันก่อน
นัดกันนิดหนึ่งแม่ท่าทางอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเพลงเซ็กซี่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 ก่อน
เพลงเซ็กซี่หนูเดินก่อน
แมวแมวเอาเซ็กซี่จริงเอาแบบแบ็คพิงมาแบ็คพิงแบ็คพิง
Blackpink in your area
เออ
พี่หมียังอยากเต้นด้วยเลยอ่ะ
area มึง area มึงอยู่ตรงนี้
อ่ะ ไม่ไม่เป็นเพื่อนหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ค่อยแบ็คสโคปเออเอาแบ็คพิงก่อน
ขออ่ะโอเค
แจ็คสโคปเป็นยังไง
เออ
You just see me in the things like on my tears.
เอ๊ะ
ไป
เฮ้ยเต้นแบบสุดๆนี่คือโชว์นี่คือโชว์
ไม่เคยเต้น
ขอแรงๆอ่ะขอแรงๆเหมือนกัน
แบบโชว์จริงโชว์จริง
ว้าวเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
So come up with me, I take you high.
พี่รู้เราได้ท่าไหนท่าเดียวรู้ป่ะสองท่าโดดยางมาเมื่อกี้หน่อยดิ
อย่างนี้เหรอ
เออ
แล้วก็อย่างนี้เออเออเออ
พี่ว่าไม่ได้แล้วว่ะ
แล้วก็สลับขาไปข้างนี้
ไม่ได้ยังไง
เหมือนเล่นกระต่ายขาเดียว
ใช่อย่างนี้หมุนไปอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเพลงนี้เลิศมากแม
นี่ เออ่เออเออเต้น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 
ป้า อันนี้พี่ต้องทำแบบ swag swag girl นิดนึงเป็นสาวแซ่บ
Special
อ่ะ
สวม
edition
อย่างนี้
วิญญาณ
N B A, I can't copy. I'm even
แล้วก็ลากหน่อย
and it's hot tea. No, I'm not thinking about no exes, no, they miss me. I got the whole room spinning like it's Tipsy. Take it to the chorus. Ooh, what about the Jimmy? Keep your hair down, nails done like Jenny. You got some obsessed like Jamie. Like, like, like Jenny.
ไป
เอาเพลงเอาเพลงพูไทยมาเพลงพูไทยมา
เอ๊ะ
เออ
มาเป็นผู้ไทย
เพลงพูไทยมา
ขอเพลงผู้ไทยหน่อยแม่
มันตั้งอย่างนี้
ต่อไปนี้ฉันจะไม่เชื่อใจใครอีกแล้วจะไม่รักใครง่ายๆแล้วฉันเจ็บหัวใจ
เก้า พี่แซมส่องหน้าผมไว้ เอฟ ซี จำหน้าดีๆนี้ไว้เนี่ยนะแล้วก็ไปนอนฝันดีนะฝันของผมด้วยนะ หนึ่ง สวัสดีครับฝันดีนะครับทุกคน
หล่อมากค่ะพี่ชาลี
ไปนอนค่ะ